กูมาแล้วกูมาแล้ว กูมาแล้วกูมาแล้ว
ขอจองได้ไหมให้เธอเป็นรักครั้งสุดท้ายไม่อยากเป็นได้แค่พี่ชายนะโปรดอย่าพูดเดินหนีไป
ขอจองได้ไหมไปดูหนังที่บ้านไหม ไม่เคยรักเธอคือ สุดสบาย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สว่างรถมาแต่ไกลเราวิทยาลัยเธอเมื่อไรว่าเธอจะรัก ตอนนี้เธอมาได้แต่ที่มีซุปเปอร์คาร์ซุปเปอร์ จะขับให้เป็นประกายเราบอกให้เธอสบายทุกอย่างจะเป็นแต่ฉันจะล้างให้ฟรี ให้โอกาสฉันสักทีจะไม่เป็นไร
เพราะฉันธรรมดาจะคงไม่เสียเวลาทำเงินมีทองก็ไม่มีวาสนาคงไม่มีปัญญาเพราะเธอ คงถึงเวลาที่อยากมีซุปเปอร์คาร์ก็เอาอย่างนี้ละกันฉันจะทำงานทุกๆวันและเก็บเงินวันละพันและไม่นานจะมีสักวันค่ะ
ขอจองได้ไหมให้เธอเป็นรักครั้งสุดท้ายไม่อยากเป็นได้แค่พี่ชายนะโปรดอย่าพูดอย่าเดินหนีไป
พร้อมกันพร้อมกัน
ขอจองได้ไหม
ที่บ้านพี่ไหม ไม่ต้องกลัวไม่อันตรายฉันดูแลให้สุขสบาย ตอนนี้เป็นพี่น้องแต่โทษที่ครับว่าพี่ไม่มีน้องก็เลยอยากสองที่ได้ทำมาวันในใจกับพี่สองต้องมามองพี่รู้ว่าไม่ใช่ประกันไม่มีท้องแต่มีก้อนมีคำขอมีทำนอง รู้ไม่หลอกเพราะไม่รวยแต่โทษที่พี่เจ๊ก็สร้างมันทั่วประเทศที่ได้และทำใจของพี่เจ๊เฟอร์รารี่ลำโบกินีบูกตีมาเซอร์ตีแต่เธอต้องการ
เป็นเพราะฉันธรรมดา
ขอเสียงให้พี่รักหน่อยฮะ
อยากไม่มีเธอก็ไม่มีวาสนาคงไม่มีปัญญาเพราะว่าเธอคือนางฟ้า คงถึงเวลาฉันอยากมีซุปเปอร์คาร์งั้นก็เอาอย่างนี้ละกันแต่ฉันจะจองในทุกๆวันค่อยๆเก็บเงินวันละพันแล้วไม่นานจะมีสักวัน
ขอจองได้ไหม รักครั้งสุดท้ายไม่อยากเป็นได้แค่พี่ชายโปรดจะพูดอย่าเดินหนีไป ขอจองได้ไหมไปดูหนังที่บ้านพี่ไหมอย่ากังวลเรื่องอันตรายเธอดูแลให้สุขสบาย ขอจองได้ไหมเพราะคนแบบเธอมีไม่มากเปรียบกับดวงดาวที่พราวแสงที่มันไกลกันมันไกลมาก ขอจองได้ไหมเพราะรู้ว่าเป็นไปได้ยากแต่ถ้าให้มีเพียงเธอคนเดียวผมบอกเลยครับว่าง่ายมาก ขอจองได้ไหม ถ้าหากว่าไม่มีคำขอสัญญาจะดูแลเธออย่างนี้ไม่ทำให้เธอนั้นสมหวังไม่ทำอะไรที่หากว่าเธอไม่มีใครจะส่งสัญญาณหาเลยไปบอกกับเธอว่ามีใจ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอเสียงให้ไบร์ท วชิรวิชญ์หน่อย สุดยอดครับ นี่แหละ เปิดตัวนักร้องต้องแบบนี้
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มึงบอกว่าเปิดตัวนักร้องไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง เปิดตัวนักร้องอย่างดีอย่างเท่นักร้องคนใหม่ของเรา
นักร้องใหม่
ใช่
โอ้แล้วใส่ชุดยีนเหมือนกันซะด้วย
ครับ
แล้วพอมายืนตรงนี้นะพอกูมายืนขวามือนะกูมองกล้องแล้วกล้องแพนไปทางนู้นหมดเลย พอ
นี่ไง
ยืนซ้ายปุ๊บกล้องแพนขวาหมดเลย
สว่างวับมาแต่ไกล
สว่างว่ามาแต่ไกลเลยครับสวัสดีครับไบร์ทครับ
สวัสดีครับพี่ดิมสวัสดีครับ
ลงไปเถอะครับลงไปเถอะ ให้ลงไหมให้ลงไหม อ่ะให้กูลงไง หยอกหยอกหยอก นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอนเสิร์ตนะครับน้องไบร์ทนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ได้ข่าวว่าชอบ Tattoo Colour อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
รักมากๆครับ
ครับผมรู้สึกยังไงตอนที่พี่โทรไปติดต่อว่าเฮ้ยไบร์ทมาคอนเสิร์ตนี้หน่อย
ให้เล่นเหมือนเมื่อวานเหรอพี่
ครับผมใช่รู้สึกไงรู้สึกไง
ตกใจครับ
ตกใจตกใจทำไมตกใจเพราะอะไร
นึกว่าเลิกเล่นกันหมดแล้วนี่ เหมือนเมื่อวานเลย
อ่ะพี่ถามคำเดียวเลยนะตอบตรงๆเลยนะ
ครับพี่
ระหว่างยืนข้างพี่กับยืนข้างเบ็คแคมมาไหนตื่นเต้นกว่ากัน
พี่ดิม พี่ดิมครับ
ครับ
พี่ดิมครับ
ยืนข้างพี่ตื่นเต้นกว่าเหรอ
ไม่ครับผมเรียกพี่เตือนสติเฉยๆพี่แบบเรียกสติ
เรียกเตือนสติด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับน้องไบร์ทครับแล้วเป็นไงครับวันนี้มีมุกอะไรมาฝากแฟนๆชาวนัวหน่อยไหมฮะ ไม่น่า
ไม่มีครับ
ไม่มีครับยืนหล่อก็พอแล้วใช่ไหมครับโอเคครับผมเห็นไหมครับ Tattoo Colour เราใช้ guest เปลืองมากนะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณไบร์ท วชิรวิชญ์
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณมากครับ สนุกกันต่อครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาละฮะ